สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้เพลิน Channel นะคะ มารีวิวหนังสืออีกแล้วค่ะ วันนี้นำชุดหนังสือเสริมกำลังใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หนังสือเสริมกำลังใจนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในชุดหนังสือที่ถ้าสมมุติว่าใครที่อยู่ห้องสมุดประชาชนอำเภอหรือประชาชนจังหวัดนะคะ ก็จะได้รับบริจาคในการเข้าห้องสมุดนะคะ อันนี้ค้นพบโดยการได้อ่านหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดประชาชนอำเภอ ราศีสไลด์นะคะ แล้วก็ห้องสมุดประชาชนอำเภอน่าจะทุกๆแห่งนะคะ ที่นักเขียนวินเลียววารินนะคะ ได้ มอบบริจาคให้กับหนังให้กับห้องสมุดเหล่านั้นนะคะ อันนี้ นะคะ ก็จะมีหนังสือเสริมกำลังใจนี่เขาบอกว่าเติมหัวใจใส่ห้องสมุดนะคะ เขาจะบริจาคหนังสือเอ่อที่เป็นหนังสือเสริมกำลังใจนะคะ เข้าห้องสมุดทั่วประเทศนะคะ โดยความอนุเคราะห์จากบริษัทหลายๆบริษัทเลยนะคะ โดยเฉพาะวินชิลจำกัดนะคะ แล้วก็หลายบริษัทเลยนะคะ หนังสือเสริมกำลังใจนี่ที่ ผู้เขียนวินเลียววารินได้มอบให้กับห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง มีเยอะมากเลยนะคะ วันนี้มาเล่าให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟัง อันนี้ที่ ที่อยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้คือซื้ออ่านเองนะคะ แล้วก็บางเล่มเนี่ยตามหาอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนทุกๆแห่งเลยนะคะ เขาก็จะมีไตเติ้ลเรื่อง เดี๋ยวกำลังจะหาว่าพอเวลาสุดท้ายแล้วเขาจะบอกว่าเป็นหนังสือชุดเสริมกำลังใจที่เติมหัวใจใส่ห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวหาดูก่อนนะคะคุณผู้ชม ค่ะ เช่นหนังสือเสริมกำลังใจเรื่องนี้นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นไปได้ แต่ละชื่อเรื่องของหนังสือน่าสนใจที่จะอ่านมากค่ะ นี่เขาบอกว่านี่นี่นี่ค่ะคุณผู้ชม เล่มนี้นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นไปได้ เป็นหนังสือลำดับที่ สิบสี่ ในหนังสือชุดกำลังใจ ถัดจากรอยเท้าเล็กๆของเราเอง ความฝันโง่ๆ เบื้องบนยังมีแสงดาว อาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก สองแขนที่กอดโลก สองปีกของความฝัน คำที่แปลว่ารัก ชีวิตคือปาฏิหาริย์ ท้องฟ้าไม่ปิดทุกวัน ยาเม็ดสีแดง ชีวิตเป็นเรื่องชั่วคราว รอยยิ้มใต้สายฝน และ บางครั้งเราก็ลืมรักตัวเองค่ะ นี่คือหนังสือเสริมกำลังใจนะคะ ที่ทุกเล่มที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถที่จะหาอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนทุกแห่งเลยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังบางส่วนจากหนังสือที่ชื่อว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นไปได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้จะมีกำลังใจแฝงอยู่นะคะ เดี๋ยวอ่านให้คุณผู้ชมได้รับฟังสักเล็กน้อยนะคะ นี้สามารถที่จะ ยืมอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนนะคะ หรือว่าท่านจะซื้อเป็นเจ้าของ ก็โอเคนะคะ เพื่อที่จะได้หยิบอ่านได้เรื่อยๆนะคะ เอ่อ เขาบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช่ไหม ลองคิดตามดู มีโอกาสเท่าไหร่นะคะ ที่คนตาบอดคนหนึ่งจะปีนถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ แค่คิดก็เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะมีความเป็นไปได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเท่าไหร่ที่คนเป็นอัมพาตจะเขียนหนังสือสักเล่ม มีโอกาสเท่าไหร่ที่คนแขนขาพิการจะวาดรูป มีโอกาสเท่าไหร่ที่คนหูหนวกจะแต่งเพลง มีโอกาสเท่าไหร่ ที่คนล้มเหลวถึงจุดต่ำสุดจะประสบความสำเร็จ คนจำนวนมากมักประเมินโอกาสของความสำเร็จก่อนลงมือทำ หากโอกาสของความสำเร็จเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำ เพราะมีโอกาสสูง สำเร็จสูงมาก หากเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะลองเสี่ยงเพราะ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ยังพอมีความหวัง แต่หากประเมินได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มักไม่มีใครยอมทำ มีพักเอ่ยถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ในโลกนี้ก็มีตัวอย่างคนมากมายนะคะ ที่ลงมือทำ แม้จะมีโอกาสสำเร็จหรือชนะเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำถามข้างบนนี้ล้วนมีคนทำสำเร็จมาแล้ว มันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แต่เมื่อลงมือทำอย่างจริงจังและมุ่งมั่น เปอร์เซ็นต์สำเร็จก็เพิ่มขึ้น เมื่อทำงานหนักมากพอ มานะพยายามพอ มันก็เปลี่ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไม่น่าเชื่อ จริงไหมคะ ค่ะ นี่คือบางส่วนจากหนังสือเสริมกำลังใจนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นไปได้ ชื่อหนังสือก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าแบบ เสริมกำลังใจอย่างมากเลย บางทีเราอาจจะทำแล้วก็หวังว่า เฮ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่สำเร็จแน่นอนนะคะ แต่บางคนโอกาสเขามีอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือความพยายาม เติมกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือหนังสือเสริมกำลังใจเล่มแรกที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เล่มต่อไปค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ตัวดิฉันเองได้ อ่านนะคะ แล้วก็หยิบมาอ่านเรื่อยๆนะคะ ต้องการเสริมกำลังใจในแบบไหนนะคะ แล้วก็บางที เหนื่อยท้อแท้อ่ะหาหนังสือสักเล่มนะคะ หาข้อความสักข้อความหนึ่งมาเสริมกำลังใจเสริมพลังบวกให้เราแล้วเราไปต่อกับชีวิต อ้าว อันนี้ชุดที่สิบนะคะ ยาเม็ดสีแดง ให้ทำไมยาเม็ดสีแดง อันนี้ยาเม็ดสีแดงนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับเหมือนเขาใช้ธีมของเอ่อหนังสือ The Matrix ค่ะคุณผู้ชมสำหรับยาเม็ดสีแดงนะคะที่เอ่ออยู่ในเล่มนี้เขาก็บอกว่าเอ่อ The Matrix นะคะก็มีฉากอยู่ฉากหนึ่งนะคะก็คือตัวละคร นีโอ เนี่ยได้รับยาสองเม็ดนะคะยาเม็ดสีฟ้ากับยาเม็ดสีแดง หากกินยาเม็ดสีฟ้าทุกอย่างจะเหมือนเดิม กลับไปดำเนินชีวิตปกติของเขาหากกินยาเม็ดสีแดง เขาจะเดินทางไปสู่หนทางใหม่ที่เขาไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร เมื่อเลือกแล้วก็จะย้อนกลับไปไม่ได้เลย อันนี้คือข้อความที่อยู่ในหนังสือเสริมกำลังใจชุดที่สิบนะคะ ยาเม็ดสีแดง อันนี้มันก็จะเหมือนกับถ้าเราต้องเลือกเลือกระหว่างยาเม็ดสีฟ้ากับยาเม็ดสีแดง สีฟ้าเนี่ยถ้าคุณเลือกก็คือคุณก็ทำทุกอย่างตามปกติ แต่ถ้าคุณเลือกยาเม็ดสีแดงก็หมายความว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เป็นอยู่แบบเดิมได้นะคะ ในชีวิตของเราก็อาจจะมีเคยได้ต้องเลือกยาเม็ดสีฟ้าหรือว่ายาเม็ดสีแดง ถ้าสีแดงก็คือเลือกแล้วเลือกเลย แล้วก็เดินทางไปต่อ แต่ถ้าเลือกที่จะอยู่ในบางอย่างก็จะเป็น comfort zone เลือกยาเม็ดสีฟ้านะคะ อันนี้คือส่วนของหนังสือเสริมกำลังใจในชื่อเอ่อยาเม็ดสีแดงนะคะ อันนี้อ่านแล้วถ้าต้องการการเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่านแล้วก็ทำให้เราคิดได้ว่าเส้นทางที่เราเลือกจะเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือหนึ่งเล่มที่อ่านแล้วเช่นเดียวกันนะคะ มีโอกาสก็กลับมาอ่านอีกนะคะ เหลืออีกสองเล่มค่ะคุณผู้ชม นี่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  อันนี้ชุดที่สิบเจ็ดนะคะ เหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า อันนี้เอ่อเหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้านะคะ มันก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับพลังของการที่จะดำเนินชีวิตนะคะ เหมือนกับที่มีคำว่าอิคิงะอิของญี่ปุ่นนะคะ อิคิก็คือมีชีวิต เอ่อ ชีวิตหรือมีชีวิต แล้วก็งะอิแปลว่าคุณค่า คุณค่าของการมีชีวิตนะคะ ที่ทำให้เราเอ่อตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะ ทำงานทุกวันโดยไม่บ่น ยิ้มได้แม้วันที่เรามีอุปสรรคขวางหน้า มองทุกวันเป็นวันดีๆนะคะ แล้วก็รอคอยวันรุ่งขึ้นเหมือนเด็กน้อยนะคะ ที่รอคอยคืนคริสต์มาสอีฟหรือว่าคืนก่อนตรุษจีนด้วยหัวใจตื่นเต้นนะคะ อันนี้เป็นปรัชญาที่ดีในการมองชีวิต เพราะว่าเมื่อเราเกิดมาในโลกนี้แล้วเราอาจจะเลือกใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างไรสุขหรือทุกข์ มันอยู่ที่เราเลือกเองนะคะ ถ้า เอ่อ เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้าได้ แล้วก็ยิ้มได้นะคะ ถือว่าเรายังมีโอกาสในการทำสิ่งที่ดีๆต่อไปนะคะ อันนี้คืออิคิงะอิเหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ เสริมกำลังใจได้อย่างดีเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ผิดหวังท้อแท้นะคะ อยากจะเสริมกำลังใจ หนังสือพวกนี้นะคะ สามารถที่จะยืมอ่านได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอ หรือห้องสมุดประชาชนจังหวัด นะคะ สำหรับ การที่เรามีหนังสือดีๆมาอ่าน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับพลังใจของเรานะคะ หาได้จากหนังสือนะคะ สำหรับพลังใจ รอยยิ้มใต้สายฝนค่ะคุณผู้ชม หนังสือเสริมกำลังใจชุดที่สิบสอง อันนี้ซื้อมาอ่านตั้งแต่นู่นปีห้าเก้านะคะ แล้วก็ข้างในหนังสือนะคะ มันก็จะมีแบบข้อความเล็กๆให้เราอ่านแล้วเราก็คิดตามนะคะ บางทีก็เนี่ย สิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย มันก็จะแบบอ่านแล้วก็เออ มันใช่ ความรู้ก็เช่นการขับขี่รถ อย่าเพิ่งเหยียบคันเร่ง สตาร์ทรถก่อน ใช่ไหมคะ หรือว่า นี่นี่นี่ ปัญญาชนคือคนที่ใช้ปัญญาชนปัญหา ปัญหาชนคือคนที่เจออะไรก็ตาม จะบอกว่าเป็นปัญหา อ้าว จริงนะคะ แล้วก็หลายๆเรื่องราวนะคะ สำหรับ เอ่อ เรื่องนี้นะคะ หนังสือเสริมกำลังใจรอยยิ้มใต้สายฝนนะคะ สำหรับคนที่มองโลกในแง่ดี ฝนจะตกหนักเพียงใด ก็ตกได้แค่ที่นอกหัวใจนะคะ อันนี้เวลายามฝนตกนะคะ เราก็จะคิดว่า โอ๊ย ตกอีกแล้ว นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าเรามองว่า อุ้ยฝนตก ได้ความชุ่มชื้นนะคะ ของโลกใบนี้ เราก็จะมองได้อีกแง่มุมหนึ่งนะคะ นี่คือรอยยิ้มใต้สายฝนนะคะ หนังสือ ที่อยู่ในโครงการเติมหัวใจใส่ห้องสมุดนะคะ บริจาคหนังสือเล่มนี้เข้าห้องสมุดทั่วประเทศเลยนะคะ ต้องขอบคุณสำหรับ คนที่เขียนหนังสือดีๆนะคะ มีเรื่องราวเสริมกำลังใจ แล้วก็ยังแบ่งปันได้อีกด้วยนะคะ อันนี้คือหนังสือที่ตัวดิฉันเองอ่านนะคะ แล้วก็หยิบมาอ่านเรื่อยๆ อ่านแล้วอ่านอีกค่ะ ค่ะวันนี้นำหนังสือเสริมกำลังใจนะคะที่อ่านแล้วก็ให้แง่คิดนะคะ แล้วก็ให้พลังใจให้พลังบวกกับตัวเองสำหรับผู้อ่านนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามการรีวิวหนังสือการเล่าเรื่องหนังสือที่อ่านนะคะ ก็อย่าลืมมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับท่านใดที่มีหนังสือที่รักที่ชอบแล้วก็อ่าน แล้วก็ได้เกิดพลังใจพลังความคิดนะคะ ก็เดี๋ยวเราคงได้นำเสนอหนังสือที่อ่านเรามีความสุขเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีนะคะ